สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week และเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยแล้ว
วันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงแรมที่ประทับ The Saint Regis Madavel Mallorca Resort ไปยังท่าอากาศยานปาลาเดมายอร์กา โดยมีนาวาเอกชลภูชูศรี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ รักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริด นางกัญญาภัควรทรัพย์ ภริยาเอกอัครราชทูต พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และผู้บริหารโรงแรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ โดยประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารดอนเมือง ใช้เวลาบินประมาณ สิบสอง ชั่วโมง อันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ การแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ณ ท่าเรือปอโตพอโตเกาะมายอร์กา ราชอาณาจักรสเปน ในฐานะทรงเป็น strategist หรือนักกลยุทธ์ของทีมวายุจากประเทศไทย ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางแผนทอดพระเนตรทิศทางลม ทรงใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝนตลอดระยะเวลาหลายปี ในสนามแข่งกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งทรงนำทักษะการเป็นนักบินมาปรับใช้ ตลอดการแข่งขันทั้ง ห้า วัน รวม เก้า เรส พระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นที่ประจักษ์ต่อสมาชิกในทีม รวมทั้งนักแข่งเรือใบจากนานาประเทศ ส่งผลให้ทีมเรือใบจากประเทศไทยเป็นที่รู้จัก และคนไทยหันมาให้ความสนใจกีฬาเรือใบมากขึ้น การแข่งขันครั้งนี้ยังเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่นักแข่งเรือใบไทย จะได้นำไปพัฒนาวงการกีฬาเรือใบของประเทศไทยต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกสรรพชัย ภูวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์จันเจริญรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนำคณะผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้นำนางที่คำพรชัยเอี่ยมและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายประดิษฐ์สมดังเจตกรรมการผู้จัดการบริษัทมาสเตอร์พีซออร์แกไนเซอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดกิจกรรมวิ่งสู่ชัยพัฒนา สามสิบห้า ปีมูลนิธิชัยพัฒนาสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสุพรรณีศรีลากุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายคมสิทธิ์มีสัจจานนทนกุลผู้อำนวยการกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงนำคณะผู้บริหารกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงและนายสิทธิศักดิ์คูหาวิไลเจ้าของร้านทองถนิมพร้อมด้วยพนักงานของร้านทองถนิมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มกลัดทองคำอัคราภิรักษ์ศิลปินแห่งแผ่นดินสยามเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดงานวันวิชาการ เอ ซี เอส Academic Day สองพันยี่สิบสี่ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเป็นประธานเปิดงานวันวิชาการ เอ ซี เอส Academic Day สองพันยี่สิบสี่ Celebrating eighty Years of Academic Excellence and Outstanding Performance จัดขึ้นเพื่อแสดงผลงานทางวิชาการและกิจกรรมของนักเรียนเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ แปดสิบ ปีการก่อตั้งโรงเรียน ในการนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนได้ประทานโล่ประกาศเกียรติคุณสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานวันวิชาการ และประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ Make X Challenge ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแก่ทีม พี บี Series และทีม Avenue จากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาที่ร่วมกับสถาบัน iMake จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันรู้จักการวางแผนกลยุทธ์และฝึกฝนกระบวนการทางวิศวกรรมสู่การเป็นนวัตกรรมในอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการเช่นนิทรรศการ STEM Robotics and เอ ไอ ที่นำความรู้ทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มาบูรณาการกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นิทรรศการ เอ ซี เอส Go Green and Project งานวิจัยเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีผลงานเด่นคือการอัพไซเคิลฝาขวดน้ำเบอร์สองจากพลาสติกกำพร้าสู่เหรียญรางวัลที่ใช้จริงในงานนี้ และนิทรรศการ Global Citizen การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการใช้ภาษาอังกฤษจีนและญี่ปุ่นผนวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในส่วนกรุงเทพมหานครที่อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีเป็นวันแรก เพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องสถาบันต่างๆที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผู้แทนสถาบันต่างๆที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับประกาศเกียรติคุณจำนวน หกสิบเจ็ด หน่วยงานรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ราย ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นแกนกลางในการจัดหาโลหิตของประเทศให้มีปริมาณเพียงพอมีคุณภาพความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลสำหรับผู้ป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมาดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์เป็นศูนย์กลางการให้บริการโลหิตเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตและผลิตภัณฑ์ด้านบริการโลหิตของประเทศได้เพียงพออย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้บริจาคโลหิตและผู้ป่วยด้วยมาตรฐานระดับสากล องคมนตรีเป็นประธานการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรณศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายพระกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมด้วยนายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาเดินทางไปศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เยี่ยมชมนิทรรศการผลสำเร็จที่โดดเด่นของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่งและศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริบริเวณสวนหกศูนย์และปลูกไม้ผลกินได้ภายใต้กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดอาคารแปรรูปอาหารศูนย์ห้วยห้องไคร้ณงานศึกษาและพัฒนาการปลูกพืชและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ จากนั้นเป็นประธานการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก กันยายนนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ศูนย์ศึกษาและศูนย์สาขาได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ละปีมีผู้เข้ารับการอบรมจากศูนย์ศึกษามากกว่า หนึ่งหมื่น คน ที่ประชุมได้รายงานผลการสำรวจและทบทวนสถานะของศูนย์เรียนรู้ของศูนย์ศึกษาและศูนย์สาขาจากการดำเนินงานสามารถจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แห่งรวมเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งแบ่งเป็น เจ็ด ด้านได้แก่เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานเกษตรปลอดสารพิษปศุสัตว์ประมงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและอื่นๆนอกจากนี้สำนักงานกปรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยายกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อย.เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายและรายได้ให้แก่เกษตรกรและร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิทันตะนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ในการวิจัยและพัฒนาให้ได้ผลิตภัณฑ์สุขภาพจากพืชสมุนไพรเช่นหญ้าแฝก ว่านสาวหลงผักกาดทะเลสาหร่ายพวงองุ่นเครือหมาน้อยไข่ผำซึ่งสามารถนำไปต่อยอดเชิงทันตกรรมได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดสกลนคร